ประเด็นมันก็คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอิหร่านมี supersonic ซึ่งใช้การได้เยอะไหม หรือ supersonic ส่วนใหญ่ที่มันพอที่จะใช้ได้ในโลกเนี่ยมันอยู่ที่จีนแล้วก็อยู่ที่รัสเซีย รัสเซียพร้อม supply ส่ง hypersonic ให้อิหร่านได้มากขนาดไหน คุณต้องเข้าใจนะฮะว่าเวลาคุณมองประเทศว่ามีศักยภาพทางด้านการใช้ขีปนาวุธขนาดไหน คุณต้องมองสถานะทางด้านการเงินของประเทศนั้นด้วย เกาหลีเหนือเนี่ยลงทุนลงแรงกับการสร้างหัวรบนิวเคลียร์ซึ่งจะเอาไว้ใช้ในการยิงข้ามทวีป แต่ถึงเวลามันก็แทบจะใช้ไม่ได้อะเพราะว่าเกาหลีเหนือไม่มีงบประมาณที่จะจัดสรรเข้าไปในโครงการนิวเคลียร์สักเท่าไหร่นะฮะเกาหลีเหนือก็ด้อยศักยภาพเอาจริงๆแล้วถ้าจะต้องรบจริง คราวนี้อิหร่านเนี่ยถูกคว่ำบาตรโดยฝั่งตะวันตกมานานนะเดือดร้อนทางเศรษฐกิจเหมือนกัน มันก็เลยมีการตั้งคำถามกันว่า ที่ว่ากันว่าอิหร่านมี supersonic หรือ hypersonic มีจริงที่ใช้งานกับอิสราเอลได้ในแบบที่ evade การถูกดักจับโดยระบบเรดาร์ของระบบป้องกันขีปนาวุธ Iron Dome เนี่ยมีซึ่งหลีกเลี่ยง Iron Dome หรือหลบหลีกระบบการยิงสกัดขีปนาวุธของสหรัฐและอังกฤษได้เยอะขนาดไหน ถ้าผมติดตามดูในสื่อไทยก็มีบทความซึ่งวิเคราะห์เยอะนะฮะ ผมจะไม่อ้างอิงที่มาแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนกับว่า ผมไม่ต้องการไปนั่งบอกว่าสื่อนู้นสื่อนี้ในไทยเป็นสื่อซึ่งเชียร์อิสราเอลหรือเชียร์อิหร่าน แต่ว่าในไทยก็มีสื่อเยอะซึ่งได้ข้อมูลมาจากฝั่งกองทัพของอิหร่านหรือรัสเซีย ซึ่งแน่นอนเขาก็จะให้ข้อมูลมีความมั่นอกมั่นใจกับศักยภาพในการสู้รบของที่เขามี แต่ว่าผมพยายามที่จะชั่งน้ำหนักอยู่ว่าตกลงแล้วศักยภาพในการสู้รบของอิหร่านเนี่ยที่พิสูจน์จริง ๆ แบบที่เห็นจะๆมีที่ยันกับอิสราเอลได้ไหม ไม่ใช่รัสเซียนะฮะต่างกันนะฮะถ้าคุณเอาขีปนาวุธของรัสเซียมาชนกับอิสราเอลเนี่ยคราวนี้แน่นอนสมน้ำสมเนื้อ แต่ว่าเราพูดถึงของอิหร่านซึ่งพร้อมใช้เนี่ยมีพอยันกับอิสราเอลไหมเพราะอิสราเอลเขาปฏิบัติการโจมตีอิหร่านละคราวนี้อิหร่านมีพร้อมยิงกลับทะลุระบบสกัดขีปนาวุธของอิสราเอลไหมซึ่งในใจคำตอบของผมก็คือยังไม่มี ไม่ใช่เพราะว่าอิหร่านไม่มีความชอบธรรมนะฮะไอ้ความชอบธรรม legitimacy ในการตอบโต้เนี่ยมี เพราะอิหร่านก็ถูกบุกโจมตีจริงณเวลานี้ แต่ผมเราจะบอกว่า ถ้าสู้จริงๆเนี่ยของพอไหม คือหมายความว่าสองบ้านอยู่ข้างกันเนี่ยบ้านหนึ่งเนี่ยมีปืนมีกระสุนมีจรวดเยอะกว่าเนี่ย อีกบ้านหนึ่งเนี่ยมีระบบป้องกันน่านฟ้าตนเอง เสร็จแล้วมียุทโธปกรณ์พร้อมเพรียงกว่า และใช้บ่อยกว่าด้วยอันนี้เป็นประเด็นสำคัญคราวนี้ มันก็มีข้อสรุปซึ่งเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังว่าถ้าเป็นแบบ supersonic ซึ่งมีความเร็วประมาณ 5-10 มัคเร็วกว่าความเร็วเสียงในอากาศที่ 1,235 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ 343 เมตรต่อวินาที บางส่วนของอิหร่านเนี่ยมีซึ่งเป็นแบบ supersonic ส่วนระบบต่อต้าน Iron Dome ของอิสราเอลไม่สามารถสกัดขีปนาวุธ supersonic ของอิหร่านได้ โอเค อันนี้ผมพอที่จะทราบ แต่ประเด็นก็คือว่างั้นถ้าเป็นอย่างนั้นอิหร่านก็ต้องงัดไอ้ขีปนาวุธเหล่านี้ออกมาใช้สิ คราวนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้ต้องไปช่วยในการติดตั้งระบบ Terminal High Altitude Area Defense หรือ THAAD ซึ่งสหรัฐอเมริกาปกติเขาจะเอา THAAD เนี่ยซึ่งเป็นของกองทัพบกของเขาเนี่ยไปติดตั้งไว้ที่เกาหลีใต้ เพื่อเอาไว้ป้องกันขีปนาวุธซึ่งจะยิงจากเกาหลีเหนือ THAAD มีอยู่ที่เกาหลีใต้ แล้วก็เอาไปใช้ในการทดสอบในเรือรบของสหรัฐในบางครั้ง แล้วระยะหลังกองทัพเรือของสหรัฐก็ต้องการ THAAD หรือ Terminal High Altitude Area Defense ไปใช้ด้วย คราวนี้ คนนี้ที่เขาเขียนสรุปแล้วก็ส่งมาให้ผมเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย THAAD เนี่ยเป็นระบบซึ่งอิสราเอลเนี่ยก็ต้องพยายามยืมไปใช้ เพราะว่า THAAD เนี่ย มันพอที่จะต่อต้านขีปนาวุธ supersonic ด้วยที่ความเร็ว 7.5 มัคนะฮะ แต่ที่สำคัญคือการยิงสกัดขีปนาวุธเนี่ยคือการยิงให้ระเบิดกลางอากาศก่อนถึงเป้าหมายนั้นเนี่ยไม่มีใครแน่ใจว่าจะแม่นยำได้ถึง 100% หรือไม่ อันนี้ก็เลยมีการตั้งคำถามโดยผู้ซึ่งเขียนว่าอิสราเอลนั้นยิงสกัดก็อาจจะไม่แม่นยำซึ่งก็จริงแต่ว่ารอบที่แล้วเขาแม่นยำไง ประเด็นของผมคือวันนี้ผมไม่ได้มานั่งวิเคราะห์ในมุมที่ว่าเฮ้ยอิหร่านรัสเซียเขามีของดีซึ่งยังไม่ได้ใช้ผมรู้ว่าจีนมีของดีซึ่งยังไม่ได้ใช้เพราะว่าจีนเนี่ยเขายังไม่ได้เริ่มรบใช่ไหมจีนเขามีของดีซึ่งยังไม่ได้ใช้พอสมควร เสร็จแล้วเขามีของดีซึ่งกำลังพัฒนาการขึ้นมาอย่างเช่นเครื่องบินแล้วก็เรือและเครื่องบินของจีนเนี่ยมันยังห่างไกลเรือรบและเครื่องบินรบของสหรัฐแต่ว่าอีก50ปีเนี่ยพัฒนาได้ทันไหมก็คงจะทันแต่ว่าจีนเขามีของดีซึ่งยังไม่ได้ใช้ซึ่งเป็นขีปนาวุธบางประเภทหรือรัสเซียนั้นมีเนี่ยใช่ประเด็นคืออิหร่านมีที่จะใช้กับอิสราเอลวันนี้ไหม เพราะว่าอิสราเอลเขารบแล้ว นะฮะเขารบแล้วคืออาจจะเป็นการโจมตีอย่างแม่นยำแบบที่มีความจำกัดแบบที่ทำอยู่ณเวลานี้เมื่อคืนแป๊บเดียวเสร็จ แต่ว่าเขาก็เริ่มแล้วไง การที่อิหร่านไม่ตอบโต้เสร็จแล้วมีการมองว่าเดี๋ยวอิหร่านเขายังไม่เริ่มตอบโต้ยังขุดหลุมล่ออิสราเอลมากกว่านี้ประเด็นคืออิสราเอลมันก็ล่อไปเรื่อยๆแหละฮะนี่คือ issue ฮะ มันเหมือนกับว่าคุณมีไก่2ตัวชกกันไก่ตัวหนึ่งบอกว่าเป็นซุนวูอ่ะ Art of War จะเป็นชูการ์เรย์เลนัร์ดส่วนไก่อีกตัวหนึ่งนะฮะมันคือมาวินแฮกเลอร์มันชกอย่างเดียวฮะมันทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้วมันชกแล้วมันก็ชกเสร็จแล้วมันก็ผลิตกระสุนเพิ่มแล้วมันผลิตอาวุธเพิ่มผลิตรถถังเพิ่มแล้วมันก็ชกต่อมันไม่ต้องคิดอ่ะเพราะมันเกิดมาเพื่อชกไก่2ตัวนี้ไก่ซุนวู Art of War ซึ่งเป็นชูการ์เรย์เลนัร์ดกับไก่มาวินแฮกเลอร์ซึ่งชกได้เรื่อยๆเนี่ยนะฮะเพราะว่ามีบริษัทผลิตอาวุธเยอะที่สุดในโลกเนี่ยนะฮะไก่ตัวไหนชนะ บางทีไก่ซึ่งชกเป็นอย่างเดียวคิดไม่เป็นเนี่ยมันชนะนะฮะเพราะว่ามันมีผู้ซึ่งผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ให้มันอย่างไม่รู้จักจบ คือถ้ามาวินแฮกเลอร์ยิง100หมัดเนี่ยมันก็ต้อง land อย่างน้อย50แล้วฮะ ต่อให้ชูการ์เรย์หลบได้50หมัดอ่ะมันก็ land 50อ่ะแล้ว land 50เนี่ยนะชูการ์เรย์ก็ไม่เหลือ คราวนี้ในชีวิตจริงเนี่ยชูการ์เรย์ชนะแต่ถ้าคุณเอามาวินแฮกเลอร์ไปชกกับคนอื่นที่พยายามจะเป็นชูการ์เรย์เลเนอร์ดแต่ไม่ได้เป็นชูการ์เรย์เลเนอร์ดมาวินแฮกเลอร์ชนะนี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นวันนี้เราตั้งคำถามว่าอิหร่านมีศักยภาพแค่ไหนเนี่ยคือโลกรอดูอยู่ไงเพราะว่ากลายเป็นว่าอิหร่านถูกกดดันให้ตอบโต้ขั้นรุนแรงในแบบที่เป็นไปตามวาทกรรมอิสราเอลก็เป็นวาทกรรมที่รุกราน และอิสราเอลก็รุกรานจริงๆแล้วก็บี้ไปเรื่อยๆ คำถามก็คือว่ามีการวิเคราะห์ว่าอิหร่านขุดหลุมคือขุดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยหลุมมันเกิดบนแผ่นดินตนเองอันนี้คือประเด็น ถ้าผมจะมองสงครามในมุมมวยปล้ำผมต้องการให้แมตช์นี้มีการชกกันอย่างสมน้ำสมเนื้อ ไม่ได้ซาดิสนะฮะในอันนี้คือแบบเป็นกลางนะแบบที่เห็นถึงพี่น้องประชาชนในภูมิภาคทั่วโลกทั้งหมดว่าสถานการณ์แบบนี้มันไม่ควรจะมีเลย มันควรจะหยุดยิง แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นแล้วแล้วฝ่ายหนึ่งชกอยู่ และอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังไม่ชก แล้วก็เป็นชูการ์เรย์เลเนอร์ดแต่ยังไม่ชกเนี่ย ประเด็นก็คือว่าคุณเป็นชูการ์เรย์เลเนอร์ดหรือเป็นชูการ์เรย์ nobody คราวนี้ไม่มีใครรู้ว่าอิหร่านครอบครองอาวุธ KH-47M2 Kinzhal ของรัสเซียเนี่ยที่มีความเร็วสูงสุดถึง 10 มัคที่ติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ในพิสัยทำการ 2,000 กิโลเมตรบ้างหรือไม่ นี่ไง เมื่อวานนี้ที่ผมไลฟ์เนี่ยผมก็คุยเรื่องนี้ว่ามีคนถามว่าทำไมคุณปลื้มไม่เชียร์รัสเซียแล้วหรือ มันไม่ใช่เรื่องของเชียร์ผมกำลังจะมองในมุมซึ่งเหมือนกับว่าสมมติว่าเราวิเคราะห์กันอยู่ ว่าวันนี้เนี่ยจอห์นซีน่าจะกลับมาปล้ำกับโคดี้โรดสมมุติเนี่ยใครเหนือกว่าใครหมัดหนักกว่ากัน ใครมีbackup ซึ่งใหญ่กว่า ปัญหาก็คือว่าคือโฆษณาชวนเชื่อของฝ่ายกองทัพทั้งสองฝ่าย เวลามีการสู้รบเนี่ยมันไม่มีความหมายแล้วฮะเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าคุณจะฟังสำนักข่าวไหน มันอยู่ที่ว่าจริงๆแล้วถึงเวลาฝ่ายไหนตายมากกว่ากันฮะ แค่นั้นเลย ฝ่ายไหนตายมากกว่ากัน ฝ่ายที่ตายมากกว่าฝ่ายนั้นแพ้ ส่วนวาทกรรมว่าฝ่ายไหนมีอาวุธเหนือกว่า อีกฝ่ายมีอาวุธแบบนี้ยี่ห้อนี้ความเร็วขนาดนี้ in the end immaterial ไม่มีความหมายเลย ถ้าไม่ได้ใช้ ประเด็นของผมคือไอ้ KH-42M2 Kinzhal เนี่ยมันอยู่ที่ไหนวะ มันยิงเข้าไปทะลุทะลวงแล้วก็สร้างอำนาจทำลายล้างในอิสราเอลหรือเปล่า คือถ้ามันไม่มามันก็ไม่มีความหมายอะฮะ สงครามในแบบที่เป็นสงครามศาสนาเนี่ยเวลารบกันเนี่ยนะฮะ มันไม่มีจบ มันมีแค่พอยุติการสู้รบเนี่ย ฝ่ายไหนพลเรือนตายเยอะกว่าฝ่ายนั้นแพ้ เพราะสงครามประเภทนี้มันไม่มีฝ่ายชนะ มันแค่มีฝ่ายตายน้อยกว่ากับเยอะกว่า มันไม่มีฝ่ายชนะ มันไม่มี moral victory ด้วย มันแค่ว่าฝ่ายไหนฆ่าคนของอีกฝ่ายได้มากกว่ากัน มันคือสงครามศาสนา มันชนะทาง belief ไม่ได้อยู่แล้ว และเมื่อเป็นเช่นนั้นมันชนะในแค่ที่การ inflict casualties ที่เยอะกว่าให้กับอีกฝ่าย และฆ่าแม่ทัพนายกองของอีกฝ่ายได้มากกว่า และจนถึงเวลานี้เนี่ยถ้านับแต้มยังไงเนี่ยอิสราเอลก็ชนะอยู่เต็มๆ เพราะฉะนั้นผมก็อ่านบทวิเคราะห์เหมือนกันซึ่งมีคนเขียนมาให้ผมบอกว่า KH-47M2 Kinzhal ของรัสเซียเนี่ยคือถ้านี่คือ Sugar Ray Leonard นะฮะมันต้องปล่อยหมัดได้แล้ว KH-47M2 Kinzhal ของรัสเซียเนี่ยไม่ทราบว่าอิหร่านมีอยู่กี่ลูกไว้ในครอบครอง ผมก็ไม่ทราบ ก็ยิงออกมาบ้างจะได้รู้ ติดหัวรบนิวเคลียร์ได้แล้ว work เปล่า ขออภัยนะ ผมได้ยินหัวรบนิวเคลียร์มาตั้งแต่ผมยังไม่เข้าเรียนปริญญาตรีเลยฮะ nuclear warhead เนี่ยได้ยินมาพอๆกับเด็ก ซึ่งดูมวยปล้ำอยู่นี้ได้ยินถึงความยิ่งใหญ่ของบรูโนซามาติโนอ่ะแต่ผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าถ้าบรูโนซามาติโนเนี่ยนะฮะมาปล้ำกับโรมันเรนส์ Tribal Chief ตอนนี้ใครจะชนะ hypersonic รัสเซียเนี่ยขู่เอาขู่เอาว่ายิงเข้ายุโรปเนี่ยตายเป็นเบือแล้วมันอยู่ไหนอะ Where is it? Where is it? Where's the third man? At least with the NWO there was a third man, and the third man turned heel and delivered the most lethal faction in the history of the industry.
Where is the surprise? Where is the freaking KH-47 M2 Kinzhal? Where is it? Stop with the talk, man. ผมไม่ได้ซาดิสนะ แต่ว่าผมรำคาญแบบวาทกรรมที่บอกว่า เฮ้ย มีของมากกว่านี้ ผมเป็นคนหนึ่งซึ่งมองว่าตอนแรกรัสเซียเนี่ยนะฮะยึดยูเครนได้ ผมมองว่ารัสเซียเนี่ยทำรัฐประหารในเคียฟได้สำเร็จ เปลี่ยนอำนาจทางการปกครองได้อย่างนี้ ปรากฏว่าผ่านไปปี 2 ปีทำไม่ได้ No bloodless coup มัน full of blood แล้วมัน there is no coup เมื่อรบกันจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ว่าใครมีของพร้อมใช้ทันทีทันใดได้เยอะกว่ากัน เราติดตามการเมืองในประเทศและติดตามการเมืองระหว่างประเทศเหมือนเราดูกีฬา ผมไม่ได้เป็น stakeholder แต่ว่าในฐานะคนซึ่งติดตามมวยปล้ำฉากนี้ so far it is not a fight. So far it's not marvelous Marvin Hagler fighting Sugar Ray Leonard นะ it's just marvelous Marvin Hagler fighting คนซึ่งยังไม่ปล่อยหมัด หรือปล่อยหมัดมาไม่สะทกสะท้าน เพราะฉะนั้นผมถามคือ KH-47 M2 Kinzhal ของรัสเซียอยู่ไหน มีความเร็วสูงถึง 10 มัคติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ พิสัยไกลได้ถึง 2,000 กิโลเมตร Where is it? Where in the world is it? Victor Bout เอาไปไว้ที่ไหน Victor Bout ถ้าคุณขายขีปนาวุธให้กับฮูตี้ที่เยเมน คนไหนไม่เข้าใจไปดู Lord of War Nicolas Cage Victor Bout เนี่ยนะฮะ อเมริกาห่วยแตกส่งตัวกลับไปให้รัสเซียแลกตัวกับนักบาสซึ่งไม่รู้แลกไปทำไมบริตนีย์ไกรเนอร์ซึ่งพกกัญชาเข้าไปสูบในรัสเซียไม่ควรจะแลกตัววิกเตอร์เบลวิกเตอร์เบลวันนี้รัสเซียส่งออกมาปฏิบัติหน้าที่เป็นพ่อค้าอาวุธ ล่าสุดขายอาวุธลำเลียงเข้าไปที่กลุ่มกบฏฮูตี้ ตามที่ Wall Street Journal และ New York Times รายงาน วิกเตอร์เบลนั่งรับประทานอาหารฝรั่งเศสนะครับ ในโรงแรมซึ่งอยู่ในย่านสีลม เปลี่ยน chain บริหารไปแล้วนะฮะอยู่ในย่านสีลมโรงแรมเดิม แล้วด้านบนยังเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสเหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนชื่อไปนะครับทำไมผมรู้ ผมชอบไปกินร้านนั้นนะฮะฟอกราอร่อยดี วิกเตอร์เบลโดนจับที่นั่นโดยตำรวจไทย และมีการส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนไปให้กับสหรัฐ ข้อตกลงทางด้านความมั่นคงในการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหรัฐนั้นมีวิกเตอร์เบลเป็นคนของรัสเซียในวันนี้วิกเตอร์เบลมาขายอาวุธให้กับกบฏฮูตี้ในเยเมนขีปนาวุธดีๆของรัสเซียอยู่ไหน หรือรัสเซียจะรบในแบบที่เกรงกลัวว่าทั้งหมดนี้จะจบลงใน nuclear war ผมไม่ได้ยั่วนะฮะ เพราะว่าบุคลากรต่างๆ เหล่านี้ที่อิหร่านหรือที่รัสเซียเขาฟัง YouTube ผมไม่รู้เรื่องหรอก เขาไม่ฟัง YouTube ผมหรอก แต่กับผมเราจะบอกว่า where's the weapon? Where's the third man? Where's your Hogan?
แน่นอนหากเกิดสงครามเต็มรูปแบบจริงๆ อิสราเอลซึ่งจะมีขนาดพื้นที่เล็กมากจะกลายเป็นเป้าโจมตีที่ง่ายหรือเป็น easy target โดยอิหร่านจะถล่มจนราบพนาศูนย์ไปเสียเองก็ได้เช่นกัน ดังนั้น แม้สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรยุโรปพร้อมจะเข้ามาช่วยอิสราเอลโดยตรง แต่ในทางการส่งกำลังบำรุงหรือโลจิสติกและการเมืองภายในของแต่ละประเทศที่กำลังย่ำแย่จากปัญหาเศรษฐกิจ คงจะทำให้อิสราเอลนั้นป้องกันตนเองได้ให้รอดได้ยาก อิสราเอลคงยังไม่พร้อมที่จะเดิมพันประเทศที่สร้างมาจนถึงปัจจุบัน ไปเสี่ยงเปิดสงครามกับอิหร่านและพันธมิตรของอิหร่านทั้งในและนอกภูมิภาครัสเซียและจีน ที่อิสราเอลจะถูกลบออกจากแผนที่โลกอย่างราบคาบได้เหมือนกัน โอเค ประเด็นคืออย่างนี้ มันมีการวิเคราะห์ในมุมที่ว่า และเป็นการวิเคราะห์ที่แน่นอนไม่พอใจบทบาทของสหรัฐ แล้วก็มองว่าบทบาทของอิสราเอลเป็นบทบาทที่สร้างปัญหา มันมีการวิเคราะห์ในมุมนี้ในสื่อไทยไม่น้อยนะฮะ และเป็นการวิเคราะห์ในมุมซึ่งอาจจะถูกก็ได้แต่อาจจะผิด คือผมเปิดใจรับมุมวิเคราะห์หมดนะฮะเพราะว่าจริง ๆ แล้วผมอย่างที่ผมบอกผมดูทั้งหมดนี้เหมือนดูกีฬา แต่ว่าผมก็จะบอกว่า คือถ้าจะสรุปว่าอิสราเอลยังไม่กล้าเปิดสงครามเต็มรูปแบบ เพราะว่าจะเป็น easy target และถูกโจมตี ในวันนี้อิสราเอลเขาบอกว่าเขาถูกโจมตีจาก 7 ฝั่ง และเขากำลังตอบโต้อยู่ แต่ว่าการตอบโต้ของอิสราเอลเป็นการตอบโต้โดยตรง โดยที่ปฏิบัติการทางอากาศยิงจรวดเนี่ย ส่งยุทโธปกรณ์ส่งอาวุธเข้าไปล้อบเข้าไปโยนเข้าไปเนี่ยโยนเข้าไปในแผ่นดิน ซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าอิสราเอลนั้นพร้อมเปิดสงครามหลายด้านแบบนี้ โดยที่ไม่กลัวแล้วว่าเป็น easy target ใช่ไหม ใช่ ประเด็นก็คือว่าอิสราเอลตอนนี้ในการปฏิบัติการทั้งที่เลบานอนและที่อิหร่านเนี่ยสร้างความชอบธรรมให้อิหร่านตอบโต้อย่างรุนแรงแล้วโดยตรง โดยที่เป็นสงครามรอบด้านอย่างที่คนนี้เขียนเลยที่ส่งมาให้ผมอ่าน หรือมีคนส่งมาให้อ่านอีกที ซึ่งเขาไปอ่านมาแหละ เข้าใจว่าเป็นคนเขียน คนหนึ่งสรุปมาเนี่ย อิสราเอลตอบโต้วันนี้คำถามคืออิหร่านมีของไหมที่จะตอบโต้ แล้วถ้าอิหร่านตอบโต้อีกรอบก็จะจบเหมือน 180 ลูกรอบที่แล้วที่ไม่สะทกสะท้านหรือเปล่า และอิสราเอลตอบโต้ในวันนี้ยิงพื้นที่ซึ่งเป็นคลังน้ำมัน ก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจใยดี ตามคำเตือนของสหรัฐ ประเทศซึ่งไม่ต้องการให้อิสราเอลเนี่ยมีสงครามเปิด เพราะว่าถ้าเกิดอิสราเอลมีสงครามอย่างเต็มรูปแบบประเทศนั้นต้องเข้ามาช่วย ประเทศที่ไม่ต้องการสงครามในตะวันออกกลางณเวลานี้คือสหรัฐ ข้อแตกต่างและนี่คือประเด็นที่คุณต้องติดตามที่ผมพูดในรายการแบร์ไต YouTube ที่เมื่อกี้นี้ผมได้คุยกับพี่หนุ่ยไปชั่วโมงครึ่งเนี่ยนะฮะในรายการแบร์ไต YouTube ตอน 10 โมงถึง 11 โมงครึ่งเนี่ยคุยไปชั่วโมงครึ่งเนี่ยนะฮะก็เลยต้องมานั่งพูดต่อที่นี่เพราะว่ามัน on fire แล้วเนี่ยนะฮะ สิ่งที่น่าติดตามก็คือว่าเมื่อเปลี่ยนประธานาธิบดีแล้วทรัมป์ชนะเนี่ยทรัมป์จะมีแผนการที่จะยอมให้เนทันยาฮูเนี่ย งัดพิมพ์เขียวเปลี่ยนแปลงการปกครองในอิหร่าน มาใช้หรือไม่ การปฏิวัติที่อ้างอิงคำสอนของศาสนาอิสลามในรูปแบบที่ cleric ขึ้นมาปกครอง ในรูปแบบที่เป็น Islamic Theocracy ในอิหร่านเนี่ยเกิดขึ้นในปี 1979 มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สหรัฐอเมริกาไม่เคยลืม และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ฝ่ายความมั่นคงในอิหร่านและในสหรัฐทั้งคู่เห็นตรงกัน ไม่ว่าคุณจะถามเจ้าหน้าที่ใน CIA หรือเจ้าหน้าที่ที่มอสซาดเขาเห็นตรงกันมาช้านานว่าอิหร่านในยุคที่มีองค์อายาโตลลาห์ปกครอง และเป็น cleric ที่ขึ้นมาบริหารประเทศ เป็นนกลไกแห่งรัฐซึ่งนำไปสู่การปล่อยให้มีการขยายอิทธิพลของกลุ่มต่างๆ ซึ่งปฏิบัติการต่อต้านผลประโยชน์ของสหรัฐ แล้วก็ฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะถูกตีตราโดยทั้งมอสซาด MI6 CIA ว่าเป็นกลุ่มการก่อการร้าย กลุ่มการก่อการร้ายซึ่งยกตัวอย่างหนึ่งในนั้นก็คือฮิสโบละปฏิบัติการในรูปแบบซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านฮูตี้ที่เยเมนก็เช่นเดียวกันฮูตี้ที่เยเมนที่รบกับซาอุดิอาระเบีย ซึ่งอยู่ฝั่งสหรัฐ ประเด็นก็คือว่าประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางที่เป็นประเทศมุสลิม ยกตัวอย่างซาอุดิอาระเบีย ยกตัวอย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ หลายประเทศที่เป็นศัตรูกับอิหร่าน ก็ต้องการให้อิสราเอลและสหรัฐเนี่ยจัดการกับอิหร่านให้พังพินาศ เมื่อสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลมีเป้าหมายตรงกัน และมีประธานาธิบดีสายเหี่ยวขึ้นมาปกครองแทนสายปัจจุบันซึ่งเป็นสายที่เห็นใจฮามาสที่เป็นสายที่เห็นใจชาวปาเลสไตเนียนเนี่ยเป็นสายที่เห็นใจชาวเลบานอนที่เป็นเหยื่อของอิสราเอลเนี่ยสายเดโมแครตสายแฮร์ริสสายไบเดนเนี่ยเป็นสายที่มีความพร้อมในการอ่อนข้อ ถ้าเป็นสายโอบามาคือพร้อมคุยกับอิหร่านเลย ในขณะที่ทรัมป์เป็นผู้นำซึ่งมองว่าตนเองคุยกับคิมจองอึนรู้เรื่อง และทำให้คิมจองอึนหยุดยิงได้ ในขณะที่ทรัมป์มองว่าตนเองสามารถพูดคุยกับปูติน และสามารถโน้มน้าวให้ปูตินหยุดยิงได้ ทรัมป์ไม่ได้ชื่นชม ไม่ได้ชอบพอ และมีความรังเกียจอย่างสูง ต่ออำนาจทางการปกครองในอิหร่าน ทรัมป์มองว่าตัวเขาเนี่ยถูกสั่งให้ลอบสังหารโดยคำสั่งของผู้นำอิหร่าน และเมื่อเป็นเช่นนั้น ทรัมป์จะมีจุดยืนที่ต้องการ regime change ในอิหร่าน คุณไม่ต้องไปฟังจากคนอื่นนะฮะ แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญทางการเมืองในสหรัฐก็จะไม่บอกคุณ ว่าทรัมป์เนี่ยแหละเกลียดอิหร่านที่สุด ทรัมป์เนี่ยแหละคือคนซึ่งแอนตี้อิหร่านที่สุด และทรัมป์เนี่ยแหละจะให้ไฟเขียวเนทันยาฮู ให้ pursue regime change ที่อิหร่าน เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนประธานาธิบดีและเป็น Republican มาในรอบนี้ แผ่นดินในตะวันออกกลางจะลุกเป็นไฟอย่างต่อเนื่อง ส่วนใน Eastern European Theater ของสงครามและนั่นก็คือที่ยูเครน ทรัมป์พร้อมทิ้ง ทรัมป์ไม่มีปัญหากับรัสเซียในเชิงอารยธรรม ทรัมป์ไม่มีปัญหากับ civilization of the Rus people ทรัมป์เลื่อมใสในตัวปูติน ทรัมป์อยากเป็นปูติน ทรัมป์ไม่ได้อยู่ under Kremlin นะฮะ ทรัมป์แค่ชอบผู้นำซึ่งรวบอำนาจเป็น ทรัมป์ใฝ่ฝันที่จะเป็น autocratic leader ของสหรัฐ เป็นอย่างที่จอห์นเคลลี่เตือน แต่มันเป็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นการทอดสะพานไปที่รัสเซียเพื่อให้มีการเจรจาหยุดยิงทรัมป์จะทำถึงแม้ว่าเพนตากอนไม่ต้องการแต่ถ้าพูดถึงอิหร่านจะไม่มีการทอดสะพานใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นแผ่นดินจะลุกเป็นไฟในตะวันออกกลางถ้าทรัมป์ชนะและอย่าคิดว่าคนอเมริกันไม่อยากให้ทรัมป์ชนะเพราะว่าตอนนี้ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยต้องการเช่นนั้นแล้ว BBC เขาสรุปมาได้ดีนะฮะว่าทำไมอิสราเอลต้องโจมตีอิหร่านและอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป หลังเวลาตี 2ตามเวลาท้องถิ่นไม่นานก็คือประมาณ 5:30 น.เมื่อวานนี้ตามเวลาประเทศไทยสื่อของอิหร่านรายงานว่ามีระเบิดรอบๆและในกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านวิดีโอที่เผยแพร่บนโซเชียลมีเดียและ BBC ได้ยืนยันแล้วว่าเป็นคลิปเหตุการณ์จริงแสดงให้เห็นวิถีจรวดเหนือท้องฟ้ากรุงเตหะรานในขณะที่ประชาชนชาวอิหร่านในบางพื้นที่รายงานว่าได้ยินเสียงระเบิดช่วงเวลาประมาณตี 2:30เนี่ยตามเวลาท้องถิ่นกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ Israeli Defense Forces ยืนยันว่าพวกเขาได้โจมตีทางอากาศแบบแม่นยำไปยังเป้าหมายทางการทหารในอิหร่านเนทันยาฮูนะครับแล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมโยฮาฟ กาเลน ได้ติดตามการปฏิบัติการดังกล่าวจากศูนย์ควบคุมและสั่งการของ IDF ในกรุงเทลอาวีฟ รัฐบาลสหรัฐอธิบายการโจมตีดังกล่าวว่าคือการป้องกันตนเองหนึ่งในเจ้าหน้าที่อาวุโสในรัฐบาลสหรัฐระบุว่าทางการสหรัฐได้ทำงานร่วมกับอิสราเอลในการสนับสนุนการตอบโต้ที่มุ่งเป้าและได้สัดส่วนเขาเรียกว่า proportional แล้วก็ precise แต่ว่าอันนี้เป็นวาทกรรมของ IDF นะฮะ ว่ามันแม่นยำเนี่ยนะฮะแม่นยำแบบที่พลเรือนตายเยอะด้วยนี่มันก็เรียกว่าแม่นยำคงไม่ได้นะฮะ ขนาดของการโจมตีรวมถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นยังคงไม่ชัดเจนในตอนนี้ IDF ระบุว่าเป้าหมายที่ถูกโจมตีมีทั้งโรงงานผลิตอาวุธมิสไซล์ที่มีฐานยิงจากพื้นและเป้าหมายทางการทหารอื่นๆกองทัพอิหร่านยืนยันว่ามีทหารเสียชีวิต2นายอย่างน้อยเจ้าหน้าที่ของทางการอิหร่านระบุว่าเป้าหมายในกรุงเตหะรานเมืองคูเซสถานและเมืองอีแลมถูกโจมตีทางหน่วยงานที่ดูแลป้องกันภัยจากอากาศระบุว่าพวกเขาสกัดกั้นการโจมตีได้สำเร็จแต่ก็มีบางพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายอย่างจำกัดดูจากแผนที่นะฮะอันนี้ซีเรียนะฮะนี่อิรักอิหร่านอยู่นี่อิสราเอลปุ๊บยิงเข้าไปเนี่ยนะฮะลงไปที่อิหร่านคูเซสถานนะฮะ คือข้ามอิรักไปใช่ไหมในที่นี้เอาดูง่ายๆนะฮะอิรักปกติเป็นของสหรัฐนะฮะในยุคซาดามเป็นหุ่นเชิดของสหรัฐแล้วพอมาหักสหรัฐแล้วก็บุกเข้าคูเวตเนี่ยอเมริกาก็เลยสังหารซาดาม ด้วยการบุกเข้าไปแล้วก็ตั้งศาลเตี้ยขึ้นมานะฮะแล้วก็แขวนคอซาดามแล้วบุชเองก็เชื่อว่าซาดามสั่งฆ่าพ่อบุชบุชก็เลยล้างแค้นด้วยอิสราเอลอยู่นี่นะฮะนั้นเลบานอนเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ยากสำหรับอิสราเอล อันนี้จริงๆแล้วเขาตั้งคำถามในสิ่งที่น่าจะพอรู้อยู่แล้วแต่ว่าผมจะอ่านกันแล้วกันอิหร่านถือว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักของกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่มในตะวันออกกลางโดยกลุ่มเหล่านี้มักถูกเรียกว่าเป็นกลุ่มตัวแทนหรือ proxy group ซึ่งมีความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นฮามาสรวมถึงฮิสโบลเลาะห์ซึ่งขณะนี้อิสราเอลกำลังทำสงครามอยู่ด้วยในเดือนเมษายนอิหร่านได้โจมตีอิสราเอลโดยตรงเป็นครั้งแรกด้วยการยิงโดรนและมิสไซล์กว่า300ลูกเข้าใส่เพื่อเป็นการโต้กลับที่อิสราเอลโจมตีสถานกงสุลของอิหร่านในซีเรีย ของอิหร่านเขามี IRGC นะครับซึ่งเป็นคณะทหารปกครองสูงสุด ซึ่งเป็นนกลไกที่อยู่ภายใต้องค์อายาโทละประมุขแห่งรัฐอีกทีหนึ่งนะฮะเดือนกรกฎาคมอิสราเอลได้สังหารผู้บัญชาการระดับสูงของฮิสบอลเลาะห์ด้วยการโจมตีทางอากาศในกรุงเบรุตวันต่อมาอิสมาเอลฮายิเนผู้นำทางการเมืองของฮามาสก็ถูกสังหารจากการระเบิดในกรุงเตหะรานอิหร่านก็ชี้เป้าไปที่อิสราเอลนะฮะแต่อิสราเอลก็ไม่ได้ยืนยันแต่ว่ามันก็เป็นฝีมืออิสราเอลทุกคนก็ทราบดีแล้วเสร็จแล้วกันยายนอิสราเอลได้ลอบสังหารนัสซานนัสราลาในกรุงเบรุตซึ่งเป็นผู้นำฮิสบอลเลาะห์นะฮะ ก็ไปหมดนะฮะทั้งผู้นำฮามาสนะฮะอิสมาเอลฮานิเยผู้นำฮิสบอลละนะฮะฮัสซานนัสราลาบางทีจำสลับกันอ่ะสองกลุ่มนี้ในเชิงชื่อและผู้นำแต่ว่าก็ไปหมดนะฮะ คราวนี้อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปสำนักข่าว Axios ของสหรัฐรายงานว่าก่อนการโจมตีอิสราเอลได้ส่งข้อความถึงอิหร่านและเปิดเผยรายละเอียดบางอย่างของการโจมตีและเตือนรัฐบาลอิหร่านว่าไม่ให้ตอบโต้ถืออาจจะเป็นสัญญาณว่าอิสราเอลไม่ต้องการให้สถานการณ์บานปลายอันนี้จริงเรากำลังโฟกัสไปที่เป้าหมายทางสงครามของเราในฉนวนกาซาและเลบานอนอิหร่านต่างหากที่เดินหน้าผลักดันให้เกิดความขัดแย้งกว้างขึ้น IDF บอกแหล่งข่าวรายหนึ่งให้สัมภาษณ์ BBC สำนักข่าวแทสนิมซึ่งมีความเชื่อมโยงกับกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามของอิหร่านว่าอิหร่านยังถือสิทธิ์ในการตอบโต้ต่อการรุกรานทุกรูปแบบและไม่มีข้อสงสัยเลยว่าอิสราเอลจะรับการโจมตีที่ได้สัดส่วนกับสิ่งที่กระทำต่ออิหร่านโอเคนิดหนึ่งการปฏิบัติการอิสราเอลเมื่อวานนี้ 5:30 ตอนเช้าตามเวลาประเทศไทยมันเป็นการปฏิบัติการที่อิหร่านได้รับสัญญาณจากอิสราเอลตามที่ BBC รายงานเนี่ยแหละตามที่ Axios รายงานซึ่งรายงานได้ถูกอิหร่านได้รับสัญญาณจากอิสราเอลว่านี่เป็นการตอบโต้ที่แม่นยำและจำกัดรอบเดียว เพื่อตอบโต้การที่อิหร่านยิงขีปนาวุธเข้ามา200กว่าลูกประมาณเดือนที่แล้วได้นี่นะฮะที่ในรอบนั้นก็ไม่ได้มีผลต่ออิสราเอลมากก็คืออิสราเอลต้องตอบโต้เพื่อให้ได้ตอบโต้เพื่อให้แสดงให้พลเมืองในประเทศได้เห็นแล้วก็เพื่อแสดงให้โลกได้เห็นว่าอิสราเอลพร้อมตอบโต้อิหร่านถ้ามีการส่งสัญญาณแบบนั้นและอิหร่านเข้าใจสัญญาณนี้ว่าไม่ต้องการที่จะรบกันจริงตรงๆแล้วก็เอาแค่นี้ก่อน ผมคิดว่าอันนั้นคือสวยงามมาก ถ้าเกิดคุณลุ้นไม่ให้มีสงครามซึ่งบานปลาย คือถ้าเกิดอิสราเอลยิงแค่เมื่อวานแค่นี้ไม่มีใครตายมากเช่นเดียวกันหลังจากที่อิหร่านโจมตีขีปนาวุธมาแล้วก็ไม่มีใครตายมากรวมออกมา2รอบนี้ซัดไปซัดมาแล้วถ้าไม่ซัดกันอีกโอเคจบ ไม่บานปลายข่าวดีถามว่าผมเชื่อว่ามันจะเป็นเช่นนั้นไหมจริงๆแล้วผมเชื่อผมคิดว่าอิหร่านนี่แหละไม่อยากมีสงครามโดยตรง ที่รบกันจะๆไม่รู้จักจบ เพราะว่ากลับมาที่ประเด็นเดิม ระบบป้องกันขีปนาวุธของอิสราเอลนั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าอิหร่าน และถ้ารบกันด้วยการยิงไปยิงมา ไปเรื่อยๆเนี่ยอิหร่านเนี่ยตายเยอะกว่าแค่นั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่ เรื่องความชอบธรรมมันแค่ระบบป้องกันขีปนาวุธ ที่อิสราเอลมีความพร้อมมากกว่าเพราะว่าอเมริกาเขา back up ในส่วนนี้ได้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเอาจริงนะเวลานี้ถ้าอิสราเอลส่งสัญญาณว่าจะไม่บานปลายและโจมตีแค่เมื่อวานนี้และอิหร่านรับทราบพยักหน้า ก็เป็นละครที่สวยงามแล้วก็ถ้าไม่ชกกันอีกก็โอเค เหมือนอยู่ในโรงเรียนแล้วต้องชกกันให้เพื่อนได้เห็นว่าสองคนนี้เป็นสองคนซึ่งไม่กลัวกันก็ชกกันให้ดูสักรอบเสร็จแล้วก็หยุดชกถ้าอย่างนั้นโอเคฮะ แต่ถ้าอิหร่านตอบโต้อีก ด้วยขีปนาวุธอีกสัก100 ลูกใช่ไหมแล้วมีคินซงคินซาวก็มาด้วย ถ้าอย่างนั้นเสร็จแล้วอิสราเอลตอบโต้อีกเสร็จแล้วมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในสหรัฐซึ่งไฟเขียวหลายเรื่องอีก อันนั้นก็คงจะบานปลายแต่ผมคิดว่าคงไม่ไปไกลถึงขั้นนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่อะมันเป็นสถานการณ์ที่พอเขาเริ่มรบกันจริงๆมันก็คือยิงขีปนาวุธไปมาแล้วก็มีคนตายมากขึ้นเรื่อยๆจนแรงกดดันทางการเมืองภายในประเทศก็จะนำไปสู่การให้หยุดยิงมันไม่มีการกำจัดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกไปก็คือว่าอิสราเอลก็ไม่มีวันกำจัดผู้ก่อการร้ายในเครือฮิสโบลลอฮ์หรือนักรบฮามาสได้ทั้งหมด และอิหร่านต่อให้อยากก็ไม่สามารถกำจัดอิสราเอลพ้นไปจากแผ่นดินในบริเวณโซนนั้นได้ เพราะว่าถ้าคุณจะกำจัดอิสราเอลไปพ้นจากแผ่นดินในบริเวณโซนนั้นได้เนี่ยถ้าคุณมองว่าเป็น Holy Land ของคุณเนี่ยคุณก็ต้องข้ามศพอเมริกาไปก่อนแล้วมันไม่มีวันที่คุณจะชนะอเมริกาได้ในกรณีที่รัสเซียไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในสงครามแบบที่ใช้ขีปนาวุธซึ่งยิงข้ามทวีปซึ่งรัสเซียก็ไม่พร้อมที่จะทำอะไรอย่างนั้นเพราะรัสเซียก็รบกับยูเครนอยู่และแค่ยูเครนก็ยังเอาชนะไม่ได้ That's the crux of the story.